มีคน คืนนี้นี่ระวังนะพี่สายลมนะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมแบงค์คนชอบเดินป่า วันนี้นะครับผมอยู่กับสายลมพาลุยนี่เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสายลมพาลุยครับฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผม
โอ้โหเสียงอย่างอ่อนหวานเลยนะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
น้องวัด
วัดครับผม
ครับผมทั้งสองท่านนี่หน้าตาหล่อเหลามากครับ ครับผมนะวันนี้เราทั้ง3คนนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในเส้นทางที่น้องวัดกับสายลมนะครับ ได้ยินเสียงคุยกันแล้วก็ได้ยินเสียง มีอะไรบางอย่างในบริเวณแห่งนี้นะครับซึ่งผมเองก็ไม่มั่นใจว่าเสียงนั้นคืออะไร แต่ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในป่านานพอสมควรนะครับก็เลยอยากมาฟังด้วยคนหนึ่งนะครับว่าเป็นเสียงของอะไรถ้ายังไงเพื่อนๆพี่ๆก็รอดูกันนะครับว่าค่ำคืนนี้พวกเราทั้ง3จะเจออะไรแต่ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับก็ขอ1กำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้พวกเราทั้ง3คนด้วยนะครับ เฮ้ยตรงนี้เขาทำพิธีอะไรวะ
ฮะ
เนี่ยเขาทำพิธีอะไรนะวะเนี่ย
นี่ไงผมถึงได้บอกไงดูดิเนี่ย
เฮ้ย เป็นพิธีอะไรวะ
พิธีอะไรพี่สายลม
ไม่รู้
มีใครรู้บ้างไหมเนี่ย
มีเชือกด้วย
เฮ้ย นี่เลยครับ
คล้ายๆได้นะ
อืม
มันมีได้มี
แล้วก็ไอ้ที่สำคัญเป็นเนี่ยเทียนนี่3จุดเลยนะ1 2 3
ฮะ มันมีที่
เทียน3 จุดนะเนี่ย1 2 3นะมันไม่ธรรมดานะ
สิ โอ้โห
มีเตียงด้วย
มีน้ำตาเทียนด้วยนะเนี่ยตรงนี้
อ่า
แสดงว่าเขาน่าจะทำ
มาทำพิธีอะไรแถวนี้หรือเปล่า
พิธีอะไรสักอย่าง
เขาจุดเลยแหละ
เฮ้ยตรงนี้มันมีได้
ก็ใช่ไง
ตรงนี้ก็เฮ้ยตรงนั้นก็มีนู่นนะ ครับตอนนี้เราก็มา ผูกเปกันนะครับ นี่เลยนะพี่ๆตอนนี้ผมก็ ผูกเป เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะเปผมอยู่ตรงนี้นะครับ น้องวัดอยู่นู้น
พี่ครับ
มืดแล้วนะส่วนสายลมกำลังจะเตรียมก่อไฟนู่นนะครับ
ในการจุดไฟมันต้องเคลียร์เตาก่อนนะทุกคน ทำไม่อย่างนั้นไฟจะติดยากนะ เคลียร์ให้มันเรียบๆงั้นก็เอาขี้เถ้าของเก่าเนี้ยออกไปก่อน ทำไม่อย่างนั้นมันจะติดยากมากเลย ต้องเป็นใบไผ่นะทุกคน ถ้าเป็นใบไผ่เนี่ยไฟจะติดง่าย แต่ว่าถ้าเป็นใบไม้ชนิดอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะติดง่ายหรือเปล่า เพราะว่าผมเคยจุดแล้วมันไม่ติดนะ พอมันติดมันก็ดับนะทุกคน นี่นะแต่ผมจุดเลย เห็นไหมครับ ใบไผ่เนี่ยมันจะติดง่ายนะ นี่
นี่เลยครับตอนนี้ไฟก็ติดแล้ววันนี้ สายลมมีเมนูอะไรพิเศษมากินวันนี้
วันนี้ก็น่าจะเป็นเมนูปลากระป๋องนะ
ฮะ
เมนูปลากระป๋องแล้วก็ปลาแห้งนะทุกคน แล้วก็มีแตงนะ
มีแตงด้วยตามแตงปะ
แตงกวาสองลูก
อ๋อแตงกวา2 ลูกนะไม่ได้มาตามแตงนะคิดว่ามาตามแตงนะครับ
อ๋อไม่ได้ตำเลยด้วยแตงมันน้อยนะ
โอ้โห แตงมันน้อยช่วงนี้ของเข้าของราคาแพงนะครับซื้อแตงก็กิโลนึงได้แค่2 ลูกเนาะ
<laughs>
<laughs> ก็ของแพงนะครับก็ตอนนี้น้องวัดยังอยู่บนต้นไม้นู่นนะครับกำลังผูกเปอยู่เนาะยังไม่เสร็จดีเลย เป็นไงบ้างน้องวัด
ครับผม
นู่นเลยนะครับ
สบายดีครับ
ส่งไฟกระพริบหน่อยส่งไฟกระพริบหน่อย ยูฮูนู่นเลยนะครับน้องวัดยังอยู่บนต้นไม้เลยสกายไซดังข้างบนอ่ะ
ได้ ใกล้แล้วพี่เหลือกลางไฟชิด
อ๋อไม่ต้องกลางก็ได้คืนนี้ฝนไม่น่าตก
ก็กลางเอาไว้ไงพวกใบไม้มันเยอะ
แต่มันมีนี่ไง ใช่
อ๋อ
ไม่ไอ้คืนนั้นตกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ครับครับครับโอเคได้เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวรอครับ
ครับผม
ที่สำคัญคืนนี้ขอเสียงต้อนรับ
มา
ท่านแบงค์หน่อยนะ
มีอย่างนี้ละมีคนมาขออีกละ คนอื่นเขาขอฝนอันนี้ขอเสียง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คืนนี้ว่าจะมีเสียงอะไรนะครับ คืนนี้ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องก่อไฟก่อนละต้องให้ไฟแรงๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าว
โชว์หน่อยนะ
ครับผม ครับผมก็เลยออกมาหากับข้าวนะครับ หาผัก เพื่อที่จะเอาไปกิน ในค่ำคืนนี้นะครับ ระหว่างที่สายลมกำลังหุงข้าวนะครับ แล้วก็ น้องวัดก็กำลังผูกเปอยู่นะครับ หาผักอะไรกินได้บ้าง
เอาไว้ข้าวที่พอไหมเนี่ย
มาหาผักนะครับ ได้ต้นเตาล้างอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ เมนูวันนี้ก็จะเป็น ต้มกึ่งต้มยำต้มจืดนะครับต้นเต่าหลางนะครับ แล้วก็ใส่ลูกมะเขือเทศด้วยนะครับ นี่เลย แล้วก็ใส่กระเทียมนะครับมีลูกโดดด้วยนะครับมีลูกโดดนวัด
ครับผมสุดยอดเลย
มีลูกโดดมาเซอร์ไพรส์วันนี้
<laughs>
นี่เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่กับปลาด้วยนะครับ
ใช่
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราส่งให้กับน้องวัด
มา
ลงไปต่อเลยครับผม
ปล่อยเลยครับ
จับดีๆนะ
ครับผม
โอเค
ตั้งละ
โอ้นะครับ
นี่ตั้งละ
อันนี้ใส่แคบหมูด้วยครับผม นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ปลากระป๋องยำนะครับแต่ว่ายำแบบ พิเศษนะครับวันนี้ใส่กับ แตงด้วยนะครับมีผักด้วยนะครับนี่เลย เรามาจิ้มปลากระป๋องยำกันครับผมนี่เลยนะครับ ดูหน้าน้องวัดนู่น
<laughs>
น้องวัดกำลังทำใจ
หิว
น้องวัดกำลังทำใจอยู่ว่าพี่แบงค์ทำอะไรกินอีกแล้ววันนี้
กลิ่นหอมหอม
เพื่อนใส่ลมอยู่นู่นเลย นี่เลยครับพี่ๆเพื่อนๆครับตอนนี้เมนูของเราก็เสร็จแล้วนะครับเป็น
ใช่
อันนี้เป็นต้มยำนะครับต้มยำเตาล้างกับปลาเวียนนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูที่2นะครับยำแตงใส่ปลากระป๋องครับผมหรือยำปลากระป๋องใส่แตงนั่นเองนะครับ
ปลากระป๋อง
ยังมีผักนี่นะครับผักนี้เขาเรียกว่า ผักอะไรผมไม่รู้นะครับ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้จักชื่อนะครับแต่ว่ากินได้นะครับ
ก็ ใช่
แล้วก็ มีปลาแห้งด้วยนะครับนี่เลยพี่ๆปลาแห้งนะครับ3เมนู4เมนูวันนี้นะครับ
ใช
เราก็จะมารับประทานอาหาร
่
น้องวัดบอกว่าเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะ เสียงมาจากฝั่งโน้นนะ
ได้ยินมาจากด้านข้างครับไม่รู้ว่าหูแว่วหรือเปล่า
เอาแล้วเอาแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราขออนุญาตรีบกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเรา น่าจะต้องรีบขึ้นข้างบนแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ผมบอกแล้ว
เฮ้ยรีบกินก่อนเร็ว
เออ
เรียนรู้อ่ะ
อยู่ไม่ได้แล้วผมว่า หึ เสียงเดินไม่หยุดเลยนะ เดินต่อเนื่องเลย
ผมบอกแล้ว
ได้เสียงอะไรปะ
ได้ยินเสียงเดินครับ
ครับท่าน
เสียงชัดเลยอะ
ชัดเจนนะท่านแบงค์ได้ไหม
เฮ้ย พวกเราแกล้งกันหรือเปล่า
อย่ามาแกล้ง
ไม่มีมั้ง
อืม
ตอนนี้รู้สึก ร้อนๆหนาวๆยังไงนะมั้ง
เย็นหลังแต่หลัง ผมว่าหูไม่ฟาดหรอก
ผมไม่ฟังจริงๆเลยแหละ
ใช่ปะ
ผมได้ยินเต็ม หกหูเลยอะ
เต็มสองหูเลย
รีบกินก่อนเลย
ตอนนี้
แต่ไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่านะ
เย็นวาบเต็มเลยเย็นวาบเลยผมบอกให้ วูบวาบอ่ะ
มาละมาละ มาอีกแล้วนะ
อะไรวะ
มาอีกละ
ทั้งวันนี้หูดีมากเลย ผมนี่นานๆทีได้ยิน
ไม่ได้ยินเหรอผมได้ยินเรื่อยๆนะเสียงมาเรื่อยๆเลยอะ
ใช่ไหม
อืม อืม
กินข้าวกำลังอร่อยเลยอะแต่เหมือนมีเสียงอะไร ข้างๆอะ เอาไง
ผมว่า น่าจะได้กินอาหารหรือเปล่า
เอาไง
ถ้าเป็นสัตว์อะ
ไม่รู้อะ หรือว่าหนีขึ้นข้างบนแล้วกินเพราะแค่นี้ปะ เอาไงเนี่ย
เสียงมาไม่หยุดเลยอะ
นี่ไหน มีเสียงอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่ากล้องเราจับได้หรือเปล่ากล้องทั้ง3ตัวเนี่ยเราไม่รู้ว่าจับได้บ้างหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า
อืม
เราทั้ง3คนเนี่ย ได้ยินเหมือนกันนะได้ยินจากด้านข้างฝั่งนู้นนะครับ
ได้ยิน ได้ยินครับได้ยิน ได้ยินจริงๆอ่ะเฮ้ยคุณอ่ะนึกอ่ะ
ฮะ ได้ยินว่าอะไรนะ
เสียงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหรอ
ได้ยินไหมเพื่อนเรา
มีไปเลยอย่างนั้นอะ
อะไรนะ
เป่าวัดก็ได้ยิน
ได้ยินดิผมได้ยินเหมือนพี่นั่นแหละ เสียงเฮ้ยอ่ะ
ได้ยินคร่าวๆเหมือนกันแต่ไม่รู้เสียงอะไร
ใช่ไหม
ไม่รู้เสียง
ของจริงนะที่เนี่ย ของจริงนะพี่เห็นไหม
ไม่ได้เฟกนะ
อ๋อพี่รู้แล้ว
อะไร
ตรงนี้มีต้นตะเคียนอยู่ น่าจะเป็นนางตะเคียน
อ๋อ
อืม หลานคือยา
ได้ยินปะ ได้ยินปะ น่าจะเป็น แม่ตะเคียน
ได้ยินไหมเจ๊นมพี่เจ๊นมเสียงเฮ้ยของคนนั้นนะ
ได้เลยจิบ อืม
ได้ยินไหม
เพราะว่า เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วมีตอตะเคียนอยู่ตรงนี้
อืม
น่าใช่
อืมน้องแบงค์กินข้าว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วตอนนี้ เพราะว่ายิ่งกินไปยิ่ง รู้สึกเหมือน มีความรู้อะไรบางอย่างแต่ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้ว
ผมรู้อะไรอ่ะ อืม
ความรู้รอบตัวครับตอนนี้
หนึ่งฮะเดี๋ยว
แบบหนูก็อยาก
ความรู้รอบตัวแล้ว
ได้ยินเสียงอันเดิมทำไมอ่ะ
ครับ แล้วจะบอกพี่ๆว่านะครับจุดบริเวณที่เรามาอยู่ตรงนี้นะครับมันก็ มีสิ่งลึกลับอยู่ประมาณ3อย่างนะครับแต่ทั้ง3อย่างนี้ ผมค่อยเล่าให้พี่ฟังช่วงเช้านะครับแต่ตอนนี้ในค่ำคืนนี้นะครับเราทั้ง3คนขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับนี่เลยราตรีสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมวะ ระวัง
คนผมได้ยินเสียง
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ระวังได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
เสียงอะไรวะ เฮ้ย ไฟอยู่ไหนวะ มันเสียงเหมือนคนอะ
เสียงดัง
เออ จะไปดูเหรอ
ไปดิ
เฮ้ย
มันทำอะไรไม่รู้
ชัวร์ป่ะ
ฮะ
เราว่าจะไปดูเหรอ
ไปดู
ฮะ
ไปดูหน่อย
เราไม่ควรไปนะ
เราไม่รู้ว่าเสียงใครอะ
มันแปลกๆนะ
เราไปดูหน่อยละมั้ง
เฮ้ย
โดนอะไรกันหรือเปล่า
เสียงดังลั่นเลยนะพี่ จะว่าเสียงคนก็ไม่มีนี่หว่าแถวนี้ เฮ้ย เฮ้ย หนูว่าพี่ว่าไม่ควรเข้าไปดีกว่ามั้ง เสียงเงียบไปแล้วเดี๋ยวรอฟังอีกสักหน่อย ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะ ผมได้ยินหลายรอบแล้วได้ยินเสียง จากฝั่งนั้นนะ ดูเลยนะฝั่งที่ผมส่องไฟไปนะ เสียงเหมือน คล้ายๆคนเดินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่ บางทีก็เหมือนมันเสียงอยู่ห่างๆมาก บางทีก็เหมือนแบบอยู่ใกล้ๆเนี่ย แต่พอเปิดไฟก็มองไม่เห็นนะ เฮ้ยเสียงเลยนะเฮ้ย เฮ้ย พี่ได้ยินไหมครับ เสียงลากเท้าอยู่ตรงนู้นนะครับ ตามไปดูไหม ตามไปดูดีไหม เฮ้ย ตรงไหนวะ พี่ได้ยินไหม สายลม สายลม ตอนนี้ เที่ยงคืนแล้วนะครับ ได้ยินเสียงหลายรอบนะเสียงอยู่แถวๆเนี้ย เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับก็ สวัสดียามเช้าวันใหม่นะครับก็เมื่อคืนนี้ นะครับพวกเราก็เจอเหตุการณ์ที่ประหลาดๆหลายอย่างนะครับเราเจอเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนที่นั่งกินข้าวกันนะครับช่วงที่เรา กินข้าวเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงมีเสียงเดินนะครับบริเวณข้างบนรอบๆของเราเนี่ยแต่ว่าเราก็มองขึ้นไปไม่เห็นนะครับเราก็เลย รีบกินข้าวแล้วก็รีบขึ้นมาบนเปลของเราเลยนะครับเมื่อคืนนี้กินเสร็จปุ๊บเราก็รีบขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงที่เรานอนเมื่อคืนเนี่ย เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอีก
อืม
หลายๆเรื่องนะครับไม่ว่า ได้กลิ่น แล้วก็ได้ยินเสียง
ได้กลิ่น ถ้าได้กลิ่นนี่ต้องถามพี่สายลมแหละเพราะเขาได้กลิ่น
ใช่ผมก็ได้กลิ่นนะครับเมื่อคืนนี้ผมได้กลิ่นแบบ เหมือนกลิ่นเทียนที่อยู่ในน้ำแช่ไว้นานๆนะครับเหมือนเทียนเน่าอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
แต่ว่าผมก็ สันนิษฐานได้แค่คร่าวๆนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่ผมบอกพี่ๆเมื่อคืนนะว่า จุดตรงนี้นะ มันมีสิ่งลึกลับอยู่3สิ่งนะครับสิ่งแรกเลยบริเวณตรงนี้มันจะเป็นหน้าผาแล้วก็เป็นก้อนหินซึ่งคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาบอกว่า มันมีเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่อง ภูเขา
อืม
เรื่องก้อนหินอะไรประมาณพวกนี้นะครับเหมือนกับว่า เหมืองคล้ายๆประมาณนั้นนะครับ สิ่งที่2นะครับ จุดนี้ที่ผมได้สังเกตเห็นนะครับจะมีน้ำซึมออกมาซึ่งหลายคนจะเรียกว่าน้ำซับนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเป็นบริเวณที่มีสัตว์ป่าแล้วก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะมันก็อาจจะมาอาศัยอยู่มาหากินตรงนี้ด้วยนะครับแล้วยิ่งกว่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็ยังมีต้นไทรอีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังฝั่งนู้นนะครับต้นไทรต้นเนี้ยก็มีลูกด้วยเราไม่รู้ว่า สัตว์ป่าลงมากินต้นไทรหรือว่าอาจจะเป็น เรา สัมภเวสีนะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่2นะครับส่วนสิ่งที่3นะครับ บริเวณตรงนี้ เท่าที่ผมทราบประวัติมานะครับบอกว่าเมื่อ70กว่าปีที่แล้วมีต้นตะเคียนใหญ่ขนาดแบบ 4-5 คนโอบ นะครับอยู่บริเวณแถวๆนี้หลายต้น ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับทั้ง3อย่างที่ผมได้พูดไปเนี้ย เราก็ได้สัมผัส รู้ถึงความรู้สึกในบางอย่าง
อืมรู้สึกได้เรารู้สึกได้ครับใช่
นี่เลยนะ รู้สึกได้นะครับเมื่อคืนน้องวัดก็
รู้สึกได้
รู้สึกได้เลยนะขนลุก
ช่วงตี 3กว่า
ครับขนลุกเลยนะน้องวัดก็เมื่อคืนบอกว่าขนลุกเลยกินกาแฟน้องวัด
มาคือผมไม่กินกาแฟผมลืมไป
ขนม นี่ขนมไงมีขนมอยู่
อ๋อกินขนม
มานั่งกินขนมกัน
เออ
โอ้นี่เลยนะครับเรามีกาแฟด้วยน้องวัดนี่
ใช่โหเข้มเลยอ่ะ
พี่โชว์มาเสร็จแล้ว เข้มเลยแล้วก็มีขนมด้วยนี่เอาขนมเอาขนม
แบบ
เดี๋ยว
อ่า
เอาขนม
กินขนมกินขนมต้องค่อยๆจับนะเดี๋ยวตก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่า ขนมดีกว่า ฟันยังไม่ได้แปรงเลยกินขนมแล้ว
บรรยากาศไหนวะเนี่ย
<laughs> พี่จะลองแปรงฟันยัง
ยัง
ยังใช่ไหมครับ
จะเหลือแล้วไม่แปลก
<laughs>
ที่ตาเหมือนบ้าตาเลย แปรงฟันแน่
อืมอืม อร่อย
โอมามิโอมามิ
ตัว
อ่า มันเข้าถึงมันขึ้นไป
ขึ้นมาใกล้ๆก็ได้ เดี๋ยวกาแฟหก
อีหม้ออี
อ๋อ ผมสดนะ
<laughs>
ผมโสดนะ
ผมสดนะ อ้าย สดนะ จะทับอยู่
อิ่มแล้วอ่ะ อ่ะ
เพื่อ
ลองตีมกูอ่ะ
เราแตะเราแตะ
เราแตะ
ละแตะ
ลองเราแตะนะ เราแตะ โอ๊ยเดี๋ยวเจ้าคุณเราก็เจ้าจับไว้หน่อยไว้หน่อย
โอ้ยังไม่ทำ
อะไรละแตะอีกแล้ว
คุณยังไม่ เท่าไหร่เลย
หลอดแตะของจริงเนี่ย
โอเคอ่ะ
วันนี้เรามานั่งกินกาแฟบนต้นไม้ เป็นไงน้องวะ
ร้อนมากเนี่ย
ร้อนหรือว่าร้อน
ร้อนครับผม ร้อนสุด
เอาตา
อ้ายไม่กล้ากินร้อน <laughs> พักไปก่อน
เอ้ย
เดี๋ยวมันลองเคยช่วงลาวแล้วมั้ง
ก็รอแต่อีกอ่ะ
อันนี้
โอ้ย เป็นไงบ้างนอนเมื่อคืน นอนอิ่มกันไหมเนี่ยพี่ๆอ่ะ
ก็หลับสบายนะเมื่อคืนนี้แต่ว่า
หลับสบาย
เหมือน เมื่อคืนน่ะเหมือนได้กลิ่นอะไรแปลกๆเหมือนกลิ่นเทียน
พี่แบงค์ได้กลิ่นเหรอ
ได้กลิ่น
เอาไม่ใช่พี่เซรมเหรอ พี่ก็ได้กลิ่นใช่ไหม
ก็ได้กินอยู่
อ๋อ
มีผมคนเดียวที่ไม่ได้กลิ่นอ่ะ
ได้กลิ่นอะไร
ผมต้อง
ปิดจมูก
ปิดจมูก
ปิดจมูกเลย
เฮ้ยกลิ่นแรงอ่ะ
กลิ่นแรงกลิ่นมันเหมือนกลิ่นสาบอ่ะ
แต่ไม่ได้ทักใช่ไหมเมื่อคืน
เหมือนกลิ่นสาบอ่ะแต่ก็ผมก็ไม่ได้บอกใครไง
ไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้บอกใคร
เออ
ได้กลิ่นแต่ว่ายังนิ่งๆไว้
อืม
มันก็ผมว่าดีแล้วแหละเพราะว่าปกติเราเข้าป่าแล้วเราได้กลิ่นอะไรพวกเนี้ยต้อง เงียบๆไว้อ่ะ
อืม
แต่เมื่อคืนนะพี่ได้กลิ่นอะ แต่ว่าไอ้กลิ่นที่ได้เมื่อคืนมันจะเป็นคล้ายๆว่าเทียนที่แบบ มันเน่าอะ เทียนที่เขาเอาไปใส่ไว้ในถังนานๆแล้วเก็บไว้พวกน้ำตาเทียนอะ
จริงเหรอ
มันจะกลิ่นแบบขึ้นมาแบบฉุนๆนิดๆเมื่อคืน
อืม
แต่พี่ก็ไม่ทักนะเพราะว่าพี่สัมผัสได้เหมือนแบบ
อืม
พอได้กลิ่นปุ๊บด้านหลังอะเหมือนแบบ
อืม
มันจะเย็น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 ๆแล้วแบบ
เย็น ขนลุกด้วยไหม
ขนลุกซู่ซ่าเมื่อคืนนะแบบ
โอ้โห
รู้สึกได้ว่า เออบรรยากาศแถวๆเนี้ยมันมีอะไรบางอย่าง
อืม
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ พี่ก็แบบว่า ยังไงล่ะ
อืม
ตั้งจิตแผ่ส่วนกุศลให้เขา
อืม
แล้วพักใหญ่ๆหนึ่งเนี่ยมันก็เลยแบบจางๆลงไปแล้วก็พี่ก็นอนแต่ว่าก็มีเสียงแบบ
อืม
เล็กๆน้อยๆเมื่อคืนก็ยังพอมีเสียง
อืม แต่ผมในได้ยินเสียงกระดิ่งนะประมาณตี 3กว่าๆแล้วเมื่อคืน
อืม
ผมหลับตั้งแต่หัวค่ำแล้วอะตั้งแต่3 ทุ่มกว่าผมหลับแล้วอะ3 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
ใช่ผมหลับ ตื่นมาอีกทีก็ตี 3ปวดฉี่ด้วยแล้วก็ตื่นมาฉี่ไง
ครับ อืม
ก่อนจะไปฉี่นั่นแหละผมได้ยินเสียงอะ
อืม
ได้ยินเสียงกระดิ่งกลิ้งกลิ้ง
เหมือนผมได้ยินด้วยนะ เสียงเบา
พี่ได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยินเลยใช่ไหม
เออเสียงกระดิ่งอะนะ
เฮ้ย กระดิ่ง
นิดนึง
มันเหมือนเสียงกระดิ่งหรือว่าเสียงเคาะอะไรสักอย่างอะกลิ้ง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 อะไรประมาณเนี้ย
เหมือน เหมือนคล้ายๆ คล้ายๆกระดิ่งอะ
ถ้าเป็นกระดิ่งนี่ความเป็นมาเมื่อดั้งเดิม
คล้ายๆคล้าย
ดั้งเดิมก็
ๆอาจจะเป็นพวก วิญญาณของพวกสัตว์ที่โดนฆ่า
เออ
แล้วก็มัน อาจจะยังแบบไม่ไปผุดไปเกิดหรือเปล่า
เออพวกสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า
สัตว์เลี้ยงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าเสียงเดินเมื่อคืนมันก็กึ่งแบบคล้ายๆเสียงสัตว์เดินอะ
อ๋อ
ล็อกแรกล็อกแรกแต่ว่าส่องไปมันก็ไม่เห็นเหมือนเมื่อคืน
ใช่ไม่เห็น
อืม
คราวที่แล้วหมาก็ส่องไม่เห็นเหมือนกันเสียงรุนแรงกว่านี้อันนี้
เสียงหนักกว่านี้อีกนะ
ใช่ คราวเนี้ยเสียงเบามากนะ
อืม
มากับป่าแปงนี่เสียงเบาแต่ว่า มันมีเพิ่มเติม มันมีเพิ่มเติมเข้ามาไงมีเสียงกระดิ่งเข้ามาด้วยผมไม่รู้ว่าเป็นเสียงกระดิ่งหรือเสียงอะไรนะ
อืม อืม
แต่ว่าเสียงคล้ายๆไงคล้าย
ที่เสียงที่หลายอย่างไม่เข้ามาเพราะว่าหน้าตาน่ากลัวกว่าผีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หน้าตาน่ากลัวเลยไม่เข้ามาหรือเปล่าแต่ก็ได้กลิ่นเมื่อคืนเนี่ยเสียงก็เสียงอยู่เมื่อคืน
ๆไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เมื่อคืนนะครับเราก็เจอเหตุการณ์ที่แตกต่างกันในช่วงวันเวลาเพราะว่าเราก็นอนพักผ่อน
ใช่
ช่วงดึกๆบางทีเราก็ขึ้นมาเจอแต่ผมก็ได้กลิ่นนะครับสายลมก็ได้กลิ่นแต่ว่าน้องวัดบอกว่าไม่ได้กลิ่นแต่ได้ยินเสียง
อืม ผมไม่ได้กลิ่นอยู่คนเดียว
แต่เสียงนี้เมื่อคืนนี้ผมได้ยินนี่เสียงชัดชัดเจนมากนะครับตอนโดยเฉพาะช่วงดึกๆประมาณสัก ตีหนึ่งนะครับผมได้ยินเสียงเดินนี่แบบชัดเจนมาก แล้วผมก็พยายามที่จะส่องลงไปนะครับแต่ไม่เห็นตัวอะไรเลยนะครับ โอเคครับผมพี่ๆเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบยังไงก็ขอกำลังใจ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทั้ง3คนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับกินกาแฟบนต้นไม้ด้วยถ้ายังไงเราก็คงต้องกลับก่อนนะครับเรากินขนมแล้วโอเค
ใช่ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับผม